ในช่วงมีนาที่ผ่านมานะครับผมได้โพสต์ในชุมชนไปว่าเลี้ยงดีไหมนะครับก็คือเป็นรูปหมาชิบะอยู่ในมือนะทุกคนซึ่งอาจจะทำให้ทุกคนแคลงใจกันว่าเฮ้ยคืออะไรวะเลี้ยงดีไหมคืออะไรวะแต่คนส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์ตามที่เห็นครับเอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่คือไม่มีใครห้ามใครกันเลยครับในวินาทีนั้นทุกคนรู้ไหมหลังจากที่ผมโพสต์ไปตอนนั้นนะครับคือไม่ใช่ว่าผมตัดสินใจว่าจะเลี้ยงไม่เลี้ยงนะครับคือน้องอยู่บ้านผมแล้วเว้ยแต่เพียงแต่ว่าไม่รู้จะลงอะไรดีครับก็เลยลองดูว่าถ้าหากว่าผมจะเอาหมามาเลี้ยงเนี่ยทุกคนจะโอเคไหมแบบอยากให้เลี้ยงกันไหมแต่คือไม่ว่าทุกคนจะบอกว่าเลี้ยงพี่เลี้ยงพี่หรือทุกคนจะบอกว่าอย่าเลยพี่อย่าเลยพี่ซึ่งคือผมเอามาแล้วไงเอามาแล้ว <laughs> คลิปนี้ครับก็เลยจะมาพูดถึงที่ไปที่มาเจ้าชิบะตัวนี้นะครับว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะครับจะบอกไว้เลยว่ามันไม่ได้อยู่ในแผนในตอนแรกอยู่แล้วนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นก็แบบงงๆเหมือนกันว่าเอ๊ะอะเอา เอ้ยแบบนี้เลยทุกคนซึ่งผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้แหละครับย้อนกลับไปในต้นเดือนของมีนานะครับชนามาเที่ยวบ้านผมที่ระนองประมาณ1อาทิตย์ครับก็เที่ยวไปกันทุกที่นั่นแหละแล้วในช่วงที่ผมต้องไปส่งชนานะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับก็ตรงกับวันที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีเนี่ยครับมีงานตัว Island Animal ครับเป็นงานที่รวมสัตว์มากมายเลยแล้วผมเห็นในโปสเตอร์ว่ามันมีคาปิบาร่าผมก็เลยอยากจะไปดูครับแล้วผมก็ทำการขี่จากระนองไปสุราษฎร์ครับไปส่งชนาถึงจุดที่ขึ้นรถเพื่อต่อไปสุราษฎร์ธานีและจากนั้นผมก็ซัดตรงไปที่เซ็นทรัลเลยครับเพื่อไปดูสัตว์มากหน้าหลายตาที่เขาเอามาครับในใจผมก็อยากจะดูคาปิบาร่ามากๆนะเพราะเห็นในโปสเตอร์หรือว่าไม่รู้ดูผิดดูยังไงว่ามีคาปิบาร่าครับแต่พอผมไปถึงงานเนี่ยครับถึงกับต้องอกหักเลยคือทั้งงานเนี่ยมันไม่มีคาปิบาร่าเลยครับมันมีสัตว์เยอะเลยแหละหลากหลายเลยเยอะมากแต่มันไม่ได้มีสัตว์ที่ผมต้องการจะดูนะครับและส่วนใหญ่ก็มีนกแก้วด้วยซึ่งนกแก้วมันก็ว้ากันอยู่แบบ โวยวายว้าว้าว้าอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> แล้วผมก็แบบเซ็งจัดไม่มีคาปิบาร่าครับแต่ด้วยที่ผมไปเดินหาซื้อของเพื่อให้หมาแมวผมที่บ้านเนี่ยนะทุกคนก็บังเอิญไปเจอกับบางอย่างครับนั่นก็คือชิบะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยก็เอะใจอยู่นิดนึงแบบเฮ้ยชิบะไม่คิดว่างานจะมีแบบชิบะมาอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนมันก็ในงานเนี้ยมันนอกจากเอาสัตว์มาโชว์แล้วนะครับมันก็จะมีเต็นท์ต่างๆขายด้วยผมก็ดูเกือบทุกเต็นท์เลยครับแต่ว่าก็มาเอะใจตรงเต็นท์ที่มีชิบะนี่แหละครับแต่ว่ามันเป็นชิบะที่โตแล้วนะทุกคนคือมันต่างกับตัวที่เราเคยเลี้ยงนะครับตัวที่เราเคยเลี้ยงเนี่ยก็เลี้ยงตั้งแต่มันยังเด็กๆเลยคือตั้งแต่เดือน2เดือนเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นชิบะที่ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ครับคือจากที่ดูเนี่ยยังไงก็5เดือนอัพแน่นอนคือแบบโตแล้วอะทุกคนผมก็เลยแบบว่ะชิบะว่ะเจ๋งว่ะก็เดินเข้าไปดูนิดนึงในตอนแรกแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะว่ามันเจ็บแล้วทุกคนคือตัวก่อนที่เราเลี้ยงมันก็แบบค่อนข้างที่จะเลี้ยงแบบทุ่มเทมากๆแล้วเอาใจใส่มากๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็น้องก็ไม่อยู่นะทุกคนก็ไปดาวมาผมก็เลยคิดว่าอาจจะไม่เหมาะหรือเปล่าในการเลี้ยงชิบะหรือว่าแบบมันไม่เหมาะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนในตอนแรกผมก็เลย move on จากตรงนี้ครับไปหาอะไรกินกันนะครับกินกันทั่วหมดอะกินกันแบบกินกันไม่หยุดไม่หย่อนชาบูร้านไหนเข้าร้านนี้ออกร้านนู้นเข้าร้านนู้นออกร้านนี้ก็กิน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 อย่างเดียวอะกินแบบยับยับเลยทุกคนจนสุดท้ายครับเป็นแบบช่วงตอนจะกลับแหละ ตอนจะกลับแล้วมันเป็นช่วงวินาทีตอนจะกลับแล้วก็เดินลงมาอีกรอบในด้านล่างครับแล้วก็ยังวนเวียนอยู่แถวเจ้าเต็นท์ชิบะนะครับคือครั้งแรกที่เราเจอชิบะนะครับเราก็ดูอยู่ห่างๆเนาะแล้วก็คนก็ค่อนข้างมุงตรงชิบะเยอะมากแต่ว่าตัวน้องเองก็นอนครับไม่ได้สนใจใครเลยนอนแบบเอื่อยๆอยู่อย่างนั้นนะทุกคนแล้วพอเรามาในรอบหลังตอนงานจะปิดเว้ยกลายเป็นน้องมาเล่นกับเราแบบกระโดดเกาะกงเลยแล้วก็มางับไอตัวตุ๊กตาที่อยู่ตรงกระเป๋าผมเว้ยงับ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 แล้วก็กระโดดตีตีตีผมก็เลยรู้สึกแบบมันถูกโฉลกอะทุกคน <laughs> มันถูกโฉลกเว้ยจากตอนแรกคือแบบนึกในใจแล้วว่าหนึ่งเลยคือไม่อยากจะเลี้ยงแล้วมันแบบเซ็งจัดนะครับจากตัวเก่าสองเลยคือก็ไม่อยากจะมีภาระเยอะแล้วเพราะตอนนี้แมวที่บ้านก็เยอะแล้วแต่สุดท้ายครับไม่รอดทุกคนคุยกับตัวเจ้าของเก่าคนขายก็คุยกันไปคุยกันมาก็ถามทุกอย่างเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวเจ้าชิบะนะครับก็เขาก็ระบุมาว่า7เดือนแล้วผมก็พูดไปเกี่ยวกับว่าผมเคยเลี้ยงชิบะนะครับแบบมาจากฟาร์มเลยมีใบเพชรอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ไม่รอดเขาบอกว่าถ้าหากว่าเอาตัวนี้ไปเลี้ยงเนี่ยแล้วตายเนี่ยนะครับเขาจะรับประกันคือส่งตัวใหม่ให้ผมเลยซึ่งผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเว้ยคือถ้ามันตายไปแล้วส่งตัวใหม่มาความรู้สึกผมมันก็แย่กว่าเดิมอีกคือถ้าสมมุติว่ามันตายจริงๆคือผมไม่เอาตัวใหม่เคลมหรืออะไรทั้งนั้นเพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งของอะเอามาเคลมแล้วความรู้สึกที่ผมเลี้ยงมามันก็ไม่ได้กลับมาด้วยผมก็เลยนึกในใจว่าแบบไม่ได้สนใจตรงนั้นครับแต่อยากให้มันเอาไปเลี้ยงแล้วมันแข็งแรงเขาก็เลยบอกว่าแบบมันแข็งแรงแน่นอนอันนี้เลี้ยงมาแล้ว7เดือนวัคซีนครบทุกอย่างครบวิ่งปลอปลอปรีปรีปลออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับผมก็ถาม detail ต่างๆนานาเขาบอกกินวันละมื้อเองอะไรอย่างเงี้ยทุกคนกินวันละมื้อเองโอ้กินมื้อเดียวเองว้าวกินน้อยจังเลยอันนี้ต้องพูดไว้ก่อนเลยนะตอนแรกผมเข้าใจอย่างงี้ว่าว้าวชิบะกินน้อยจังเลย <laughs> แต่พอเลี้ยงจริงๆนะครับผมบอกเลยว่ามันกินทั้งวันเลยครับ <laughs> มันไม่ได้กินมื้อเดียวนะทุกคนและจากนั้นครับเราก็ดีลกันนะครับก็ได้ชิบะนะครับก็ขี่กระซัดตรงกลับมาบ้านเลยทุกคนขี่กลับมาบ้านเลยเอามานั่งเลยอยู่กับเพื่อนผมข้างหลังนะครับเพื่อนผมก็ดูแลอย่างเต็มที่อยู่ด้านหลังผมก็ขี่รถกลับมาบ้านนะครับทุกคนแม่พอกลับมาบ้านเท่านั้นแหละทุกคนมันก็แบบกระดีกระดาจัดอะทุกคนเหมือนแบบว่ากูชินมากแล้วอะไรแบบเนี้ยนะทุกคนคือจริงๆเวลาหมาย้ายบ้านเนี่ยผมชินมากนะทุกคนคือผมจำชิบะตัวเก่าได้กว่ามันจะคุ้นชินกับเจ้าของใหม่นะครับมันก็ยังนึกถึงเจ้าของเก่าอยู่เนาะมันก็จะแบบกว่าจะคุ้นชินมันต้องใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนอะทุกคนแต่เชื่อไหมพอมันมาบ้านนี้ครั้งแรกคือมันเป็นบ้าเลยทุกคนคือมันวิ่งไม่หยุดมันแบบแว วิ่งแบบมั่วตัวหมดอะแล้วแมวก็แบบทำหน้าแบบงงๆว่าแบบตัวอะไรวะกูไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบคุ้นชินกับบ้านมากแบบโอ้โหล่าเริงแบบ level max นะครับแบบเลเวลตันเลยอ๋อผมพูดมาตั้งนานผมลืมบอกชื่อท่านผู้ชมดีกว่าคือตอนแรกผมคิดว่าผมจะตั้งชื่ออะไรดีมีหลายชื่อเลยไม่ว่าจะเป็น Shadow ที่แปลว่าเงาหรือ Shadow ที่แปลว่าปลาชาโดครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยต้องเรียกมันว่าโดโดหรืออาโดโดหรือคุณโดโดก็ได้หรือเรียกไอโดอย่างเดียวก็ได้เพราะนิสัยของไอหมาชิบะตัวนี้นะครับนิสัยเสียของมันเลยหลักๆเลยนะคือแม่งขี้ขโมยครับคือแม่ง ขี้ขโมยไม่ว่าคุณจะวางอะไรไว้ตรงไหนคือมันขโมยหมดขโมยอ่ะถ้าไม่ได้ดูอยู่ในสายตาคือขโมยอ่ะขโมยไข่โจรนะทุกคนหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับชิบะก็เป็นหมาที่น่ารักครับผมได้มานี่ก็โชคดีมากๆนะครับเป็นโชคดีกับผมมากแล้วเพราะว่ามันเป็นหมาที่นิ่งมากเลยปัจจุบันนี่คือนิ่งมากน้องคือแบบนิ่งมากแบบนิ่งจัดเหมือนเลี้ยงโกลเด้นนะทุกคนคือตื่นเช้ามานี่คือไม่ต้องห่วงครับแบบข้าวของในบ้านนี่คืออาโดโดจะจัดให้เรียบร้อยหมดก็คือวางตำแหน่งอยู่ตรงไหนก็จะวางตรงนั้นนะครับแล้วก็จะช่วยกวาดเก็บเช็ดถูให้บางทีถ้ามีจานอยู่ในซิงค์หรืออะไรเนี้ยครับโดก็จะช่วยล้างให้นะครับแบบล้างให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลยแล้วเวลามันเห็นของตกอยู่นะครับในถังขยะเนี่ยโดก็นั่นแหละเวลาอยู่ในถังขยะใช่ไหมโดก็จะเก็บเข้าถังขยะให้อีกทีหนึ่งครับก็ค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆนะครับทุกคนถ้าใครอยากได้ชิบะผมบอกเลยว่ามันเหมาะกับมากสำหรับคนที่ชอบความเงียบสงบชอบความ privacy ชอบความเป็นส่วนตัวชอบหมานิ่งๆน่ารักสั่งอะไรก็ทำได้บอกให้นั่งก็นั่งบอกให้นอนก็นอนนะครับแล้วมันแบบนิ่งมากทุกคนนิ่งจริงๆอ่ะคือแบบสุดยอดอ่ะทุกคนผมบอกเลยตั้งแต่ผมเกิดมานี่ผมไม่เคยพบเคยเห็นเลยว่ามันจะมีหมาอะไรที่มันวิเศษไปมากกว่านี้อีกแล้วครับมันแบบเหมือนเปรียบเสมือนมีแม่บ้านให้ที่คอยปัดกวาดเช็ดถูให้กับเราอ่ะทุกคนคือแบบมันวิเศษมากชอบมาก <laughs> นะทุกคนก็แบบว่าถ้าใครอยากได้หมาที่แบบว่าเหมือนเพื่อนคู่ใจหรือว่าเป็นแบบเพื่อนคู่ชีวิตหรือว่าแบบอะไรเนี่ยผมบอกเลยนะครับหมาชิบะนี่คือหนึ่งในช้อยนั้นเลยนะครับ ผมเชื่อเลยว่าเวลามีโจรเข้ามาในบ้านแบบถือมีดมานะผมเชื่อเลยแหละครับว่าชิบะที่ผมเลี้ยงเนี่ยจะวิ่งก่อนผมแน่นอน <laughs> ชิบหาย ไม่ว่าใครจะเข้าบ้านนะผมบอกเลยว่าไม่เคยเห่าเลยครับ <laughs> ไม่เห่าใครเลยนะทุกคนไม่เห่าเลยนิ่งกิ๊บเฝ้าบงเฝ้าบ้านนี่คือไม่เฝ้าเลย วันๆนะครับไว้กินเยอะมากกินเยอะมากเจ้าของก็บอกว่าน้องกินวันละมื้อเองครับน้องกินวันละมื้อเองครับมาอยู่กับผมนี่กินเช้าเที่ยงเย็นเช้ากลางวันเที่ยงเย็นเช้ากลางวันเที่ยงเย็นแถมถ้ากินรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญก็จะไปบุกข้าวอาหารจามชานช่วยแมวอีกนะทุกคนคือมันก็จะเติมให้เต็มถังตลอดนั่นแหละนะครับถ้าหากว่าของนี้ให้มันไม่อิ่มมันก็จะไปขโมย <laughs> ของแมวกินก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ support ผมมาตลอด support โดยการดูคลิปกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันและติดตามมาตั้งแต่ผมทำคลิปนู่นเกมนู่นเกมนี่นะครับจนมาถึงปัจจุบันก็ทุกคนดูก็เลยทำให้ผมมีตังค์พอผมมีตังค์ผมก็สามารถสานฝันในสิ่งที่ผมอยากทำได้อยากเลี้ยงได้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ฝากเอ็นดูเจ้าไอชาโดโจรขโมยขโจรด้วยนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับสำหรับใครที่อยากได้หมาตัวแรกนะครับผมแนะนำเลยชิบะครับ นิ่งมากๆ ก็ถ้าใครอยากติดตามน้องก็รอดูใน short แล้วก็ในชุมชนแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ ก็จะมีการอัปเดตอยู่ตามในแหล่งเหล่านั้นตามที่ผมบอกนะ ตอนนี้นะครับช่องเราก็มีเสื้อแล้วนะทุกคนถ้าใครต้องการนะครับ ก็เป็น oversize สามารถใส่ได้ตั้งแต่ M ถึง XL เลยนะครับ มีทั้งขาวและดำสกรีนแบบชัดมากนะครับผมสวยมากๆ แล้วก็ตัวมัสคอตหรือว่าตัวนายแบบเนี่ยแน่นอนครับก็คือไอโดนี่แหละ ถ้าใครต้องการเสื้อนะครับเอาไปใส่เท่ๆ cool ๆก็ทักแฟนเพจมานะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยจ้ามีจำนวนจำกัดทำมาน้อยมากๆนะครับ